สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HIPPO HORO พบกับแม่หมอฮิปอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวง Pick a Card แบบ General Reading ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คลิปนี้อาจเป็นเรื่องราวของคุณหรือไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงในหัวข้อที่ว่า ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ วันนี้มีให้เลือกทั้งหมด 4 กองการ์ดด้วยกันนะคะ กองที่ 1 ค่ะ ดอกกุหลาบสีขาว กองที่ 2 นะคะ ดอกกุหลาบสีเขียว กองที่ 3 ค่ะ ดอกกุหลาบสีชมพู กองที่ 4 นะคะ ดอกกุหลาบสีแดงค่ะ ให้ทุกคนนะคะเลือกกองการ์ดที่ดึงดูดคุณมากที่สุด หรือเลือกตามสีของดอกกุหลาบที่คุณชื่นชอบก็ได้นะคะ และเรามาเริ่มดูคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ กองที่ 1 นะคะ ดอกกุหลาบสีขาวค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะมาดูความรู้สึกของคุณกับสถานการณ์หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้กันก่อนนะคะ Nine of Pentacles Six of Pentacles Six of Cups ความรู้สึกของคุณกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าณตอนนี้เนี่ยคุณอยากที่จะเป็นโสดนะคะ โดยที่ เหมือนกับความรู้สึกของคุณนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยที่ผ่านมาคุณได้เป็นผู้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ช่วยเหลือจุนเจือต่างๆนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือแบบเป็นคนคอยสนับสนุน support คนของคุณตลอดเวลาค่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าณตอนนี้คุณอยากที่จะเป็นโสดนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนในวัยเด็กของคุณนะคะ อาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณที่หวนกลับคืนมานะคะ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าในอดีตที่ในวัยเด็กอะค่ะ หรือแบบอาจจะเป็นในวัยช่วงวัยรุ่นของคุณนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณก็ได้นะคะ แต่ณตอนนี้เนี่ยความรู้สึกของคุณหลักๆเลยเนี่ย คุณรู้สึกที่อยากจะเป็นโสดนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ และเราก็มาดูกันนะคะว่าและความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ Three of Swords นะคะไพ่ก็ออกมาชัดเจนนะคะ ก็คือถ้า คุณอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณก็อาจจะต้องเจอเรื่องราวที่กระทบกระเทือนจิตใจของคุณนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องร้ายแรงแต่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เซนซิทีฟต่อความรู้สึกของตัวคุณนะคะ ไพ่ก็ออกมาบอกว่าควรที่จะพอแค่นี้นะคะ แล้วเราก็มาดูความรักความสัมพันธ์ในอนาคตกันบ้างว่าจะเป็นอย่างไร Let go of control issue นะคะ Retreat ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณนะคะ ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้เป็นไปตามโชคชะตาที่ได้กำหนดไว้นะคะ อย่าไปกฎเกณฑ์กะเกณฑ์นะคะ ว่าจะต้องเป็นแบบใจเราคิดว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างโน้นนะคะ ให้คุณปล่อยไปปล่อยความรู้สึกปล่อยสถานการณ์ให้คลี่คลาย แล้วก็เป็นไปตามที่โชคชะตาได้กำหนดนะคะ แล้วก็ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณนะคะอาจจะ เขาเรียกนะคะปลีกวิเวกค่ะ อาจจะใช้ชีวิตอย่างสันโดษนะคะ หรืออาจจะแบบอยู่คนเดียวเพื่อทบทวนเรื่องราวนะคะ หรืออาจจะแบบเป็นการ สงบจิตสงบใจนะคะ เพื่อให้สถานการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นไปอย่าง ราบรื่นนะคะ หรือแบบว่าอาจให้แบบอย่างที่บอกค่ะ ให้คลี่คลายด้วยตัวของมันเองนะคะ แล้วเราก็มาดูคำแนะนำสำหรับตัวคุณกันบ้างนะคะ Journal ค่ะ Drink tea Drink tea นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่า คุณนะคะ อาจจะใช้เวลาว่างในการจดบันทึกนะคะ หรือแบบว่าใช้เวลาว่างในการ เขียนไดอารี่เรื่องราวของคุณนะคะ เพื่อเป็นการ ปลดปล่อยค่ะ ปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเอง ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ หรืออาจจะแบบเป็นการระบายความรู้สึกของคุณทั้งหมดที่มีอยู่ณตอนนี้นะคะ เพื่อที่จะ ให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างจากความรู้สึกภายในจิตใจของคุณนะคะ แล้วก็คุณอาจจะ ผ่อนคลายโดยการดื่มชาร้อนนะคะ ชาที่ ทำให้คุณรู้สึกอารมณ์ดีนะคะ อย่างเช่นชากุหลาบนะคะ ชาเขียว หรือแบบเป็นชาเปปเปอร์มินต์อะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้คุณรู้สึกผ่อนคลายขึ้นนะคะ จบคำทำนายของกองที่1แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง และขอกำลังใจให้แม่หมอฮิปในการทำคลิปดูดวงให้กับทุกคน ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้แม่หมอฮิปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ กองที่2นะคะ ดอกกุหลาบสีเขียวค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ เราก็จะมาดูความรู้สึกของตัวคุณกันก่อนนะคะ ว่าณตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกอย่างไรกับสถานการณ์ครั้งนี้นะคะ Strength ค่ะ Nine of Swords Ace of Swords นะคะณตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเข้มแข็งขึ้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณรู้สึกมีความกังวล มีความคิดมาก มีความเครียดในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ และคุณอยากที่จะเข้มแข็งเพื่อที่จะเริ่มต้น ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่คุณไม่อยากที่จะ อยู่ในสถานการณ์ครั้งนี้หรือแบบความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าประเด็นปัญหาเนี่ยอาจจะ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเลยทำให้คุณอยากที่จะ เข้มแข็ง แล้วอยากที่จะเหมือน move on นะคะ ไพ่กองนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ณตอนนี้นะคะอาจจะห่างกันสักพักเพื่อที่จะเยียวยาจิตใจนะคะ แต่ถามว่าถึงขั้นจะเลิกกันไหม หรือแบบอยากที่จะเริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไหม มันก็มีบางอย่างที่เหมือนเป็นช่วงคิดทบทวนนะคะ เป็นช่วงคิด ทบทวนไตร่ตรองนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วเราก็มาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ Ace of Pentacles นะคะไพ่ออกมาบอกว่าถ้า คุณนะคะมีความเครียดมากๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมัน toxic สำหรับ ตัวคุณนะคะถ้ามี ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆนะคะ มีโอกาสครั้งใหม่ๆที่คุณจะได้เจอนะคะ กับอาจจะเป็นคนใหม่หรือคุณอาจจะได้พบเจอคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะไพ่ก็ออกมาบอกว่าคุณอาจจะไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ แต่คุณจะต้องพิจารณาดูว่า ในสถานการณ์ครั้งนี้เนี่ยคุณมีความสุขมากน้อยแค่ไหนนะคะ กองนี้เนี่ยก็จะเป็นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวคุณนะคะ ว่าคุณจะ ไปต่อหรือ จะ พอแค่นี้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วแต่คุณจะเลือกเลย แล้วเราก็มาดูความ รักความสัมพันธ์ในอนาคตกันบ้างนะคะ Healing Family Issue นะคะ Deception ค่ะ ไพ่เอามาบอกว่าคุณอาจจะต้องให้อภัยต่อความ สัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องเครียดเรื่องกังวลสิ่งใดหรือความสัมพันธ์มัน toxic แค่ไหนเนี่ย คุณจะต้อง เรียนรู้ที่จะให้อภัยนะคะ ให้อภัยเพื่อที่เป็นการ ปลดปล่อยความรู้สึกของคุณนะคะ ให้รู้สึกกลับมา มีชีวิตชีวา คือมันเหมือนเป็นการปลดล็อกในความสัมพันธ์หรือความรู้สึกของตัวคุณนะคะ ถ้าคุณทำได้เนี่ย ความสัมพันธ์ในอนาคตที่คุณจะได้เจอนะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันรู้สึกดีขึ้นนะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกดีกับความสัมพันธ์ในครั้งต่อๆไปนะคะ ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะพอแค่นี้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วไพ่ก็ออกมาบอกอีกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย ยังไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมานะคะ หรือเขาอาจจะใส่หน้ากาก ปกปิดปิดบังคุณอยู่นะคะ ใส่หน้ากากในที่นี้เนี่ยก็อาจจะหมายถึงเขาอาจจะไม่ได้ให้คุณเห็นตัวตนของเขาจริงๆทั้งหมดอะค่ะ อาจจะเป็นแค่ ความจริงในตัวเขาเนี่ย เขาอาจจะให้เราเห็นแค่ 60% หรือ 70% นะคะ ก็คือคุณยังไม่ได้เห็นทั้งหมด ในตัวเขาอะค่ะ หรือยังไม่ได้เห็น ตัวตนของเขาจริงๆเนี่ยทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็มาดูคำแนะนำสำหรับตัวคุณกันบ้าง Positive Affirmation นะคะ Soak in the bath นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณนะคะ คิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในแง่บวก ในการที่รักตัวเองนะคะ ชื่นชม เคารพในตัวเองนะคะ แล้วก็ให้คุณนั้นเนี่ยเหมือนกับหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ มีความสุข เหมือนกับคุณจะต้องหันกลับมารักตัวเองก่อนนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณจะต้องหันกลับมารักตัวเองก่อน เป็นอันดับแรกนะคะ ถึงจะ สนใจหรือแบบให้ความสำคัญกับคนอื่นนะคะ อันดับแรกเลยคุณต้องให้ความสำคัญกับตัวเอง เรียนรู้ที่จะรักตัวเองนะคะ เรียนรู้ที่จะอ่อนโยนกับตัวเอง ดูแลสุขภาพ จิตใจของคุณ สุขภาพกายของคุณนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั่นเอง แล้วก็ให้คุณนะคะอาจจะ ผ่อนคลายโดยการ อาบน้ำแร่แช่น้ำนม หรืออาจจะแบบผ่อนคลายโดยการระหว่างคุณอาบน้ำอะค่ะ คุณอาจจะมีการจุดเทียนอโรมาหรือแบบใส่น้ำมันหอมระเหยเพื่อเป็นการผ่อนคลายสำหรับตัวคุณนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการที่คุณบำรุงผิวพรรณของตัวคุณก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายปลดปล่อยความเครียด กับความสัมพันธ์ที่มีนะตอนนี้ที่มันอาจจะ toxic อยู่ณขณะนี้นะคะ จบคำทำนายของกองที่ 2 แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง และขอกำลังใจให้แม่หมอฮิปในการทำคลิปดูดวงให้กับทุกคน ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้แม่หมอฮิปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ กองที่ 3 นะคะ ดอกกุหลาบสีชมพูค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะมาดูความรู้สึกของตัวคุณกับสถานการณ์กับความสัมพันธ์ครั้งนี้กันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง Seven of Pentacles นะคะ The Sun Two of Pentacles นะคะณตอนนี้เนี่ยแม่หมอฮิมมองว่าตัวคุณนะคะ กำลังอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ อยากจะกลับไปเป็นคนที่สดใสเหมือนเดิมนะคะ เป็นคนที่มีชีวิตชีวา แล้วตัวคุณก็วาดหวังว่าคุณอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคต เป็นความสัมพันธ์ที่มีแต่ความรักความเข้าใจกันนะคะ แต่ณตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่คุณได้ให้ความสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ครั้ง ได้ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณรู้สึกคุณเหนื่อยกับการที่คุณจะ offer ต่างๆให้กับคนคนนั้นนะคะ กับเขาคนนั้น คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะ กับสิ่งที่คุณได้ลงแรงลงมือทำไป ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเอาใจใส่ของกับเขาคนนั้นนะคะ หรือแม้กระทั่ง การช่วยเหลือ ในหลายๆอย่างนะคะ คุณรู้สึกคุณเหนื่อยกับสิ่งที่คุณได้ทำลงไป คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะพัก มันเหมือนนะตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังคิดทบทวนนะคะ ว่าคุณจะเอาอย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ยังมีการชั่งใจระหว่างความรู้สึกที่ คุณเหนื่อยนะคะ กับความรู้สึกที่คุณอยากที่จะมีความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ เพราะว่าอาจจะด้วย ในความสัมพันธ์เริ่มต้นหรือแบบว่าในความสัมพันธ์เนี่ยบางทีมันก็จะมีทั้งเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึก เหนื่อยนะคะ กับเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกดี ตอนนี้มันเหมือนคุณชั่งใจระหว่างสองอย่างนี้ค่ะว่า สิ่งไหนที่มันมีมากกว่ากันและคุณพึงพอใจกว่ากันนะคะ มันเหมือนเป็นช่วงอยู่ในกระบวนการคิดทบทวน ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันเหมือนกับชั่งใจอะค่ะว่า จะ จะเลือกแบบไหนดีนะคะ ระหว่างมีความสุขกับเหนื่อยเนี่ย อันไหนมันรู้สึกมากกว่ากันนะคะ เราก็มาดูว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ The Hangman นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าอย่างที่บอกค่ะ ถ้าณตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ในช่วงเวลาที่คุณกำลังคิดทบทวนหรือแบบกำลังชั่งตาชั่งอะค่ะว่าระหว่างความเหนื่อยที่คุณมีกับความสุขที่คุณมีเนี่ย คุณ จะเลือกแบบไหนมากกว่ากันหรือมีแบบไหนมากกว่ากันนะคะไพ่ก็ออกมาบอกว่าถ้าคุณรู้สึก ว่า ความเหนื่อยของคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้มีมากกว่านะคะคุณก็ควรพอแค่นี้กับความสัมพันธ์แต่ถ้าคุณคิดไตร่ตรองแล้วว่า คุณมีความสุขในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากกว่าความทุกข์หรือความเหนื่อยนะคะไพ่ก็ออกมาบอกว่าคุณก็สามารถที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะคะมันขึ้นอยู่กับการที่คุณนะคะเป็นผู้เลือกเป็นฝ่ายเลือกนะคะว่าคุณจะ เอาอย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแล้วเราก็มาดูความรักความสัมพันธ์ในอนาคตกันบ้างว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ To Love ค่ะ Calling in your soulmate นะคะไพ่ออกมาบอกว่าถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคุณก็จะ พบกับ ความรักที่เป็นรักแท้นะคะหรือบุคคลคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นรักแท้ของคุณนะคะแล้วก็สถานการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นการที่ให้คุณนะคะมีศรัทธาต่อความรักแท้หรือเป็นเหมือนกับอุปสรรคอะค่ะให้คุณก้าวผ่าน ความ ลำบากความสุขความ จะต้องแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ก็ออกมาบอกว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะได้เจอรักแท้ในอนาคตนะคะเป็นคนที่ ต้องมอบความรักที่เป็นโรแมนติกให้กับคุณเป็นความรักที่แบบช่วงเวลาแห่งความสุขอะค่ะ ในอนาคตคุณอาจจะเจอรักแท้ถ้าคุณพอแค่นี้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับประสบการณ์หรือ ความสัมพันธ์ในครั้งที่คุณเนี่ยคิดอยากที่จะจบความสัมพันธ์นะคะ ถ้า คุณ อยากที่จะเริ่มต้น ความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ยแม่หมอหินก็มองว่าไพ่นะคะอยากจะให้คุณเรียนรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมาและนำไปปรับปรุงนะคะหรือแบบให้คุณเนี่ยมีความเชื่อมั่น ใน โซเมตอะค่ะ เชื่อมั่นในโชคชะตาว่า ไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้าคุณเชื่อมั่นในเรื่องรักแท้นะคะ หรือเชื่อมั่นในบุคคลคนนั้นเนี่ย คุณก็จะได้พบกับความสุขนะคะ แล้วก็คุณอาจจะต้อง มีความ เขาเรียกนะคะ เชื่อใจ เชื่อมั่นในโชคชะตาค่ะ อย่างที่บอกนั่นเองค่ะ แล้วเราก็มาดูคำแนะนำสำหรับตัวคุณกันบ้าง ว่าเป็นอย่างไรนะคะ Connect with the earth นะคะ Connect with the earth นะคะ ใบที่2ค่ะ Connect with your ancestor นะคะ คำแนะนำสำหรับตัวคุณนะคะ คุณอาจจะต้อง ออกไป อยู่กับธรรมชาตินะคะ หรืออาจจะ ไปสัมผัสกับธรรมชาติให้มากขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการที่ตัวคุณเนี่ยอาจจะ สามารถ คิดไตร่ตรองทุกอย่างเนี่ยได้อย่างดีและรอบคอบมากขึ้นนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ เขาเรียกนะคะ ไม่มีความกดดันในการที่คุณจะเลือกความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น รู้สึกเวลาไตร่ตรองอะไรอะค่ะ คุณจะรู้สึก ไตร่ตรองด้วยเหตุและผล ว่าแล้วก็ใช้หัวใจของคุณนะคะ ถามความ เขาเรียกนะคะ ถามความรู้สึกของตัวคุณนะคะ ว่าคุณจะเอาอย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งออกมาบอกว่า คุณอาจจะ ต้อง เขาเรียกนะคะ ขอพรกับบรรพบุรุษนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับคุณอาจจะต้อง connect เชื่อมโยงกับบรรพบุรุษนะคะ หรืออาจจะแบบว่า ไป ในที่ที่คุณรู้สึกสบายใจหรือขอคำแนะนำจาก พ่อแม่ของคุณนะคะ หรือแบบอาจจะเป็นพี่น้องของคุณหรือคนที่คุณเคารพเนี่ย คุณอาจจะขอคำแนะนำจากบุคคลเหล่านั้นก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการขอความข้อคิดเห็นหรือแนวคิดดีๆสำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะ จบคำทำนายของกองที่ 3 แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง และขอกำลังใจให้แม่หมอฮิปในการทำคลิปดูดวงให้กับทุกคน ในการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้แม่หมอฮิปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ กองที่ 4 นะคะ ดอกกุหลาบสีแดงค่ะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณ จะเป็นอย่างไรนะคะ ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะมาดูความรู้สึกของตัวคุณนะตอนนี้กันก่อนนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ Seven of Cups Page of Cup Three of Wands ความรู้สึกของคุณณตอนนี้นะคะ คุณกำลังตัดสินใจไม่ถูกเลยนะคะ ว่าคุณจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ด้วยความที่ตัวคุณหรือเขานะคะ มีคนที่อยากที่จะสานสัมพันธ์ด้วยเนี่ย มากมายนะคะ อาจจะมากกว่า2คนนะคะ แล้วคุณก็เหมือนกับตอนนี้เนี่ยคุณยังตัดสินใจไม่ออกว่าจะทำอย่างไร คุณก็อยากที่จะเหมือนกับใช้ความรู้สึกความรักนะคะที่ ตัดสินใจว่าจะเลือกอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ มันเหมือนกับณตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่เนี่ย คุณอาจจะรู้สึกดี รู้สึกแฮปปี้นะคะ รู้สึกแบบว่ามันเป็นความรักที่ดีอยู่แล้ว แต่มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ทำให้คุณรู้สึกว่า มันมีอะไรที่รอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ มันเหมือนกับมันยังมีอะไรค้างคาใจอะค่ะว่า อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รอคุณอยู่ภายหน้า หรือแบบอาจจะมีคนของคุณจริงๆเนี่ยรอคุณอยู่ภายหน้า ภายภาคหน้านะคะ แบบ รอคุณอยู่อะค่ะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ แต่ถามว่าก็อยากที่อยู่ความยังอยากที่จะอยู่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม ก็มองว่าตัวคุณนะคะ ก็ยังอยากที่จะอยู่ แต่ก็เป็นอยู่ในช่วงที่คุณยัง ถามตัวเองอะค่ะว่าคุณจะ ทำอย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่มันเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่คุณเฝ้ามองและคุณก็รู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยรอคุณอยู่เบื้องหน้าหรือแบบว่าในอนาคตนะคะ แล้วเราก็มาดูกันว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ Ace of Wands อย่างที่บอกค่ะว่ามันเหมือนกับตัวคุณเนี่ยมีสัญญาณบางอย่างว่ามีบางสิ่งบางอย่างรอคุณอยู่ภายภาคหน้านะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะทำตามหัวใจของคุณนะคะ ว่าคุณอยากที่จะรอ เพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ แม่หมอฮิกก็มองว่าคุณอาจจะควรพอกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถ้าคุณตัดสินใจได้แล้วเนี่ยให้ใช้ความรู้สึกของคุณนะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมีเซนส์บางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีคนของคุณรออยู่ในอนาคตนะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะรอคนของคุณในอนาคตเนี่ย คุณก็ควรที่จะพอกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วคือไพ่กองนี้เนี่ยก็คือแล้วแต่การตัดสินใจของตัวคุณเลยนะคะ ไพ่ก็เป็นแค่ เครื่องที่คอยแนะนำตัวคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่คุณมีสิทธิ์เลือกเส้นทางชีวิตของตัวคุณนะคะ แล้วเราก็มาดูความสัมพันธ์ ในอนาคตกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป Is it safe for you to love นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ให้คุณนั้นเนี่ยเชื่อมั่นนะคะ เปิดใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้รับหรือผู้ให้นะคะ ให้คุณเปิดใจแล้วคุณจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะ แต่เหมือนนะตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกค่ะเป็น Seven of Cups คุณอาจจะยังไม่ได้ที่ เป็นแฟนกันนะคะ อาจจะเป็นแค่คนที่คุยทำความรู้จักกันนะคะ แล้วก็มีให้คุณเนี่ยเลือกมากมายเลยทำให้คุณเนี่ย เหมือนกับยังตัดสินใจไม่ได้อะค่ะ และด้วยความที่ตัวคุณนะอาจจะมีเซนส์นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคนของคุณเนี่ยยังไม่ใช่คนในบรรดาที่คุณคุยอะค่ะ ถ้าเกิดคุณอยากที่จะเลือกใครสักคนนะคะ ให้คุณเชื่อมั่นว่า ความรักครั้งนี้เนี่ยที่คุณจะเลือกนะคะ มันปลอดภัยสำหรับตัวคุณ คุณจะต้องเปิดใจนะคะ ไพ่ก็ออกมาบอกอีกว่า keep an open mind นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ให้คุณเปิดใจนะคะ โซลเมทของคุณนะคะ อาจจะเป็นอะไรที่แตกต่างจากสิ่งที่คุณคิดนะคะ อาจจะแตกต่างด้วยสเปคนะคะ อาจจะแตกต่างด้วย การเขาเรียกนะคะ การนับถือศาสนาค่ะ อาจจะศาสนาต่างกับคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นอะไรที่ แตกต่างกับคุณโดยสิ้นเชิงอะค่ะ แต่ให้คุณนะคะ เชื่อว่า ทุกๆอย่างเนี่ยได้กำหนดให้แก่คุณนะคะ ให้คุณเปิดใจยอมรับในสถานการณ์ที่จะเข้ามาหรือที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เขาอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่คุณคิดนะคะ แล้วเราก็มาดูคำแนะนำสำหรับตัวคุณกันบ้างว่าเป็นอย่างไร Chanting นะคะ Sing with the moon ค่ะ ไพ่ออกมาบอกว่าให้คุณนะคะอาจจะ ทำสมาธินะคะ เพื่อใจคุณสงบนิ่งนะคะ ถ้าเกิดจิตใจคุณสงบนิ่งเนี่ย คุณอาจจะคิดทบทวนอะไรได้มากขึ้น หรืออาจจะเป็นการเปิดเซนส์ของคุณให้คุณได้รับรู้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ อาจจะ ต้องทำสมาธิ เพื่ออยู่กับตัวเองมากๆอะค่ะ เพื่อที่เป็นการแบบว่าเปิดเซนส์ของคุณ เปิดการรับรู้ของคุณให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ จบคำทำนายของกองที่ 4 แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง และขอกำลังใจให้แม่หมอฮิปในการทำคลิปดูดวงให้กับทุกคน ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้แม่หมอฮิปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ